ลำดับถัดไปนะครับเราจะไปฟังอีกหนึ่งเรื่องราวของผู้ที่ประสบความสําเร็จท่านนี้กันครับท่านนี้ครับจากทนายความและผู้อํานวยการองค์กรต่างประเทศครับซึ่งเป็นบุคคลหน,นึ่งครับที่ต่อต้านธุรกิจเครือข่ายเป็นอย่างยิ่งครับแต่วันนี้ครับท่านกลับเลือกทําธุรกิจออโตมีแบบฟูลไทม์ครับ อะไรที่ทําให้ท่านเปิดใจครับและเลือกประสบความสําเร็จกับธุรกิจนี้นะครับเส้นทางความสําเร็จของท่านจะเป็นอย่างไรนะครับขอเชิญทุกท่านพบกับ Star สตาร์มาสเตอร์เขมชาิศักสกุลมงคลครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับ ก็อยากจะบอกว่าทุกครั้งที่ขึ้นมาบนเวทีนี้รู้สึกตื่นเต้นนะครับเนาะนะครับก็ผมสตาร์มาสเตอร์เข็มมชาติศัก์สก,กุลมงคลนะครับก็ต้องขอบคุณทางบริษัทนะครับที่ได้ให้โอกาสในการที่มา,าแชร์เรื่องราวนะครับในการทำธุรกิจนะครับแล้วก็ในการที่ ทำธุรกิจของอ t ทอมีนะครับในวันนี้ในงาน Success Academy นะครับก็ต้องขอบคุณทางบริษัทด้วยนะครับก็ก่อนที่ผมมารู้จักกับอ t o อมีนะครับก็ผมเองได้ทำงานในองค์กรภาคหน้าเอกชนครับระหว่างประเทศนะครับก็หลายๆท่านอาจจะรู้จักในนามของ NGO NGO เนาะ NGO ก็อ่านเป็นภาษาไทยก็อาจจะไม่ตรงตรงนั้นเนาะนะครับเนาะนะครับซึ่ง องค์กรนี้เนี่ยก็ได้ช่วยเหลือผู้ที่ด้อยโอกาสทางสังคมนะครับโดยเฉพาะผู้หญิงและก็เด็กนะครับประเด็นในเรื่องของเรื่องสัญชาติด้วยนะครับแล้วก็ตอนที่ทำงานองค์กรนี้อยู่นะครับก็ได้มีโอกาสที่ได้ทำงานร่วมกับทางโครงการของคิดจักและก็โครงการของเด็กนะครับภายใต้มูลนิธิดารุณาธรหรือว่าคอมเพชชั่นประเทศไทยนะครับ ก็ก่อนที่ผมมารู้จักกับอาทูมีนะครับนะครับโอเคตอนผมมารู้จักกับอาทูมีได้ยังไงนะครับก็อยากจะบอกว่าก็คนที่มาแนะนำคนที่ทำให้ผมรู้จักอาทูมีก็ไม่ใช่คนที่ไกลตัวครับก็คนที่อยู่ใกล้ๆผมนั่นแหละครับทุกวันเนาะก็คือภรรยาผมเองนะครับซึ่งภรรยาก็ได้ถูกแนะนำจากเพื่อนของเขามาอีกทีหนึ่งก็อยากจะบอกว่าตอนที่ภรรยา มาบอกผมว่าอยากจะทำธุรกิจนี้นะครับผมเป็นคนแรกนะครับที่แอนตี้ในเรื่องของการทำธุรกิจแบบนี้นะครับซึ่งผมมีความรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่าเรามีประสบการณ์ที่ไม่ดีแล้วก็บ้านเราในเรื่องของการขายตรงเครือข่ายเนี่ยก็ไม่ค่อยจะดีนะถูกไหมครับกอ,อบกับที่ผมเองเนาะก็คือทำงานนะครับที่เป็นองค์กรการกุศลนะครับแล้วรู้สึกว่า การที่ภรยาจะทําธุรกิจแบบนี้รู้สึกว่ามันมันมันขัดกับการทํางานของผมด้วยผมก็เลยรู้สึกไม่ได้สนับสนุนให้ภรยาที่จะทําธุรกิจนี้อย่างเต็มที่นะครับแต่ยังไงก็ตามนะครับผมเองเนาะนะครับก็ไม่สามารถที่จะจะห้ามภรรยาที่จะทําธุรกิจนี้ได้นะครับจนวันหนึ่งก็ผมได้มีโอกาสที่ได้ไปประเทศเกาหลีนะครับ ก็ทางสปอนเซอร์ทางเกาหลีก็ได้ได้ชวนผมกับภรรยาไปก็ตอนนั้นก็คือได้ไปมีโอกาสได้ไปดูโรงงานนะครับโคมาบีเนะครับแล้วก็บริษัทอะ o m มีด้วยแล้วก็มีโอกาสได้เข้าร่วมงาน Success Academy ตอนที่ท่านอิมพีเร l ยลลีดออได้รับตำแหน่ง Imperial Master นะครับก็หลังจากที่ผมนะครับได้กลับมา จากประเทศเกาหลีนะครับก็ผมก็ได้มา,าศึกษานะครับศึกษาบริษัทอาโทมีนะครับธุรกิจนี้มากขึ้นนะครับและก็ใช้ผลิตภัณฑ์อของอาโทมีมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับก็เฮโมฮีมที่ที่รู้สึกว่าเนื่องจากว่าผมทํางานหนักมากนะครับไม่ค่อยมีเวลาในาพักผ่อนเพราะว่าหลายๆท่านที่ทํางานกับอ,องค์กรระหว่างประเทศเนี่ย โดยเฉพาะผมทำงานกับองค์กรจากอเมริกาเนี่ยคือเวลามีการประชุมหรือพูดคุยงานเนี่ยเนื่องจากเวลามันมันต่างกันมากเนี่ยนะครับบางทีเราต้องประชุมเนาะบางทีเที่ยงคืนตีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยทำให้ผมไม่ค่อยมีเวลาในการพักผ่อนเต็มที่นะครับเฮโมฮีม <H em> oh <im> ตัวนี้ครับก็เป็นตัวหนึ่งที่มาชุมเนาะ ถึงแม้ว่าผมไม่ค่อยได้มีเวลาพักผ่อนแต่ว่าเมื่อทานเฮโมฮีมแล้วเนี่ยทำให้ร่างกายผมสดชื่นครับนานนะครับแล้วก็ออผมก็อย่างที่บอกไปก็คือใช้ผลิตภัณฑ์มากขึ้นนะครับผมตัดสินใจที่มาทําธุรกิจอะ t o ทมีแบบเต็มเวลาก็คือตอนนี้ก็คือ5ปีเต็มครับ5ปีเต็มผมเห็นโอกาสในอาตทมีแล้วก็ผมตัดสินใจมาทําเพราะว่าผมไม่อยากลําบาก เหมือนกับคุณพ่อคุณแม่ผมนะครับที่ท่านลำบากมาตลอดชีวิตนะครับท่านทํางานหนักมากนะครับในแต่ละวันเนี่ยท่านจะต้องเดินนะครับเดินทางเดินนะครับไปทํางานที่ทําไร่ทําสวนเนี่ยวันหนึ่งนะครับไม่ต่ำกว่า10กิโลนะครับคือแล้วก็ครอบครัวผมเนี่ยก็คืออยู่บนดอยนะครับที่จังหวัดเชียงรายนะครับตอนผมเป็นเด็กเนี่ยนะครับ ตอนที่ผมเรียนหนังสือตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงป .6 เนี่ยท่านท่านทราบไหมครับว่าผมไม่เคยใส่ชุดนักเรียนเป็นของตัวเองเลยนะครับชุดนักเรียนที่ที่ผมใส่เนี่ยตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงป .6 เนี่ยคือเป็นเป็นชุดนักเรียนที่ผมได้ได้รับบริจาคมานะครับดังนั้นชื่ออะ,อะไรนะชื่อที่ปักอยู่บนเสื้อเสื้อนักเรียนของผมเนี่ยคือไม่ใช่ชื่อของผมเลย นะครับก็เลยรู้สึกว่าคือลำบากมากนะครับตอนตอนที่ผมขึ้นชั้นมัธยมเนี่ยครับมหนึ่งถึงมหเนี่ยผมจะต้องมาเรียนที่ในเมืองนะครับแต่โดยเพราะว่าครอบครัวผมยากจนมากเนี่ยนะครับผมจำเป็นจะต้องไปอยู่ที่วัดครับผมเรียนมหนึ่งถึงมหเนี่ยผมอาศัยอยู่ที่วัดนะครับอาศัยก้นบาทพระนะครับ ในการเรียนหนังสือจนจบนะครับก็ต้องแล้วก็ผมไม่มีโอกาสในการที่ใส่เสื้อผ้าดีๆกินดีๆหรือไปเที่ยวนะครับตอนปิดเทอมเพื่อนๆไปเที่ยวกันนะครับแต่ผมไม่มีโอกาสไปเที่ยวครับเพราะว่าครอบครัวยากจนมากนะครับเพราะครอบครัวลําบากนะครับก็เลยผมก็เลยไม่อยากให้ลูกของผมสองคนนะครับลูกชายผมสองคนเนี่ยคือมาหาบมาลำบากเหมือนผมนะครับ และผมก็ไม่อยากให้คุณแม่ผมนะครับซึ่งตอนนี้ผมเหลือแค่คุณแม่เนี่ยคือลําบากนะครับเพราะว่าท่านอายุมากแล้วนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยในอาตอมี่นะครับสิ่งที่ผมเห็นโอกาสก็คือมันไม่มีค่าสมัครมันไม่มีการรักษายอดในแต่ละเดือนแล้วมากไปกว่านั้นก็คือสิ่งที่ทําให้ผมตัดสินใจมาทําธุรกิจอาตอมี่จริงๆก็คือว่าเพราะธุรกิจอัตอมี่เป็น global one marketing global one server นะครับอาตอมี่นะครับ ไม่มีการจํากัดในเรื่องของอลำดับชั้นนะครับเราสามารถที่จะขยายธุรกิจของเรานะครับไปได้ทั่วโลกซึ่งตอนนี้เนี่ยอโตมีเนี่ยได้ขยายไปเกือบทั่วโลกแล้วนะครับถ้าเราเทียบกับธุรกิจอย่างอื่นนะครับถ้าเราทำธุรกิจอย่างอื่นเราอยากจะขยายธุรกิจของเรานะครับไปประเทศอื่นๆเนี่ยเราต้องใช้ทุนใช้เงินใช้ทรัพยากร มากมายนะครับแต่อ to มีนะครับเราสามารถขยายไปโดยการที่เราใช้ดีเราบอกต่อไปเรอยนะครับก็ผมอยากจะบอกว่าธุรกิจนะครับตอนที่ผมทำธุรกิจอัตอมีแรกๆนะครับก็เป็นเรื่องที่ไม่ง่ายครับสำหรับการให้ทำธุรกิจครั้งแรกของผมกับภรรยานะครับเพราะเราทั้งคู่เนี่ยตเติบโตมาจากการที่ครอบครัวทำอาชีพทำไร่ทำสวนนะครับ พ่อแม่มีรายได้แค่ครั้งเดียวนะครับจากการ,ารทำเกษตรกรรมนะครับดังนั้นเราไม่เคยทำธุรกิจอะไรมาก่อนดังนั้นเนี่ยการที่เรามาทำธุรกิจอตอมีนะครับสำหรับเราไม่ง่ายเลยครับหลายครั้งที่เราจะต้องเสียน้ำตาครับหลายครั้งก็มีคำถามกับตัวเองเหมือนกันนะครับก็ผมกับภรรยาก็มานั่งคุยกันเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมเราต้อง มาทนเราต้องมาอดทนเราต้องมาแบกความความกดดันมากขนาดนี้นะครับแต่เมื่อทุกครั้งนะครับที่เรานะครับมารู้สึกท้อหรือว่ารู้สึกหมดกำลังใจเนี่ยเราก็นึกถึงสิ่งที่เราตัดสินใจมาทำอะโทมี่ครับว่าเรามาทำอะโทมี่เพื่ออะไรนะครับเรามีความฝันแล้วก็มีเป้าหมายรวมทั้งไม่ใช่แค่ของเราแต่ ของครอบครัวแล้วก็ของคนที่เรารักเช่นเดียวกันรวมถึงพาร์ทเนอร์ของเราที่เรามีพันธส,สัญญากับเขาในวันที่เราได้ชวนเขามาเราแนะนำอาุมิมาว่าเราจะนำเขามาให้ถึงความสำเร็จให้ได้เมื่อเราคิดถึงตรงนั้นพวกนะครับเราก็ทำให้เรามีกำลังใจมากขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับผมมีความฝันอย่างหนึ่งแล้วก็ที่ ผมมีซึ่งผมเขียนในไลฟ์สไนเโอไว้ก็คือว่าอย่างน้อยปีละครั้งเนี่ยผมอยากจะพาลูกๆของผมเนี่ยคือไปอที่ต่างประเทศนะครับภาพนี้นะครับก็น่าจะคือภาพนี้นะครับช่วงที่ปิดเทอมเมษาที่ผ่านมานะครับก็ผมก็ได้พาลูกชายผมสองคนนะครับก็ได้ไปที่ประเทศเกาหลีนะครับแล้วก็ได้ไป พักที่รงนีซานด้วยแล้วก็ได้มีโอกาสไปร่วมเข้าร่วมสัมมนาที่นั่นด้วยนะครับก็รู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีสําหรับลูกชายผมสองคนซึ่งผมอยากจะให้เขานะครับรับรู้ว่าพ่อแม่อของเขาทําอะไรอยู่แล้วก็อยากจะให้เขา,อเขาสองคนนะครับที่จะรับช่วงต่อในเรื่องของการทําธุรกิจนี้ต่อไปนะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับก็ปีที่แล้วนะครับก็ได้มีโอกาสเนาะ อได้พาทีมงานนะครับไปร่วมมาเลเซียซั c เซส s ัวร์นะครับซึ่งอาจจะย้อนกลับไปนิดนึงนะครับก็คือหลายคนที่เนี่ยครับส่วนใหญ่เลยส่วนใหญ่ของพาร์ทเนอร์ที่ผมพาไปเนี่ยคือเขาเครื่องเครื่อง,งบินครั้งแรกนะครับแล้วก็ไปต่างประเทศครั้งแรกด้วยก็ต้องขอบคุณทางบริษัทอาทมีประเทศไทยนะครับที่ได้มีโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ให้กับพวกเรานะครับรวมถึงต้นปีที่ผ่านมา ก็ได้พาพาร์ทเนอร์ไปที่ที่อาโทมี่จีนนะครับก็ได้ไปดูนะครับที่อาโทมีประเทศจีนซึ่งช่วงกันยาที่ที่จะถึงนี้นะครับบริษัทก็จัดโปรโมชั่นที่จะพาพาร์ทเนอร์หรือว่าพาสมาชิกอาโธมีประเทศไทยไปที่ประเทศจีนอยู่แล้วนะครับดังนั้นก็อยากจะให้ไปกันเยอะๆนะครับผมบอกเลยว่า อยากจะให้ไปจริงๆนะครับที่อาโธมี่ประเทศจีนนะครับแล้วก็สัปดาห์ที่แล้วนะครับก็ได้มีโอกาสที่ไปรับรางวัลน,นะครับก็ไปรับรางวัลของอ,อะไรนะครับเรื่องของนักขายตรงดีเด่นนะครับของบริษัทอาโธมี่ที่จัดโดยสมาคมขายตรงประเทศไทยนะครับก็ขอบคุณทางบริษัทนะครับอาโธมี่ประเทศไทย แล้วก็รวมทั้งอัพไลน์สปอนเซอร์รวมถึงพาร์ทเนอร์นะครับว่าความสำเร็จตรงนี้คือมันเกิดจากทุกคนที่มีส่วนนะครับในการที่เราทำงานร่วมกันนะครับซึ่งความสำเร็จเหล่านี้ครับอยากจะบอกว่าก็เกิดจากการที่เรามีความฝันแล้วก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับและลงมือทำทุกวันนะครับอย่างที่ท่านประธานได้บอกให้เราทำอย่างถี่ถ้วนหรือไม่ก็ทำอย่างบ้าคลั่งครับ ทุกวันนี้นะครับผมกับภรรยานะครับออกไปทำงานนะครับไปเจอนักธุรกิจนะครับไปร่วมทำโฮมมิ e e t i n g ประชุมทีมงานนะครับพาพาร์ทเนอร์เข้าร่วมสัมมนานะครับเพราะผมเชื่อว่าโดยระบบของอัลโทมีนะครับที่ไม่มีการจำกัดระดับชั้นนะครับทุกคนที่เราบอกต่อนะครับเราอาจจะเจอคนที่อยากจะสำเร็จกว่าเรานะครับอยากจะมีรายได้มากกว่าเรานะครับ หรืออยากจะมีอาจจะมีความฝันแล้วก็เป้าหมายเดียวกันกับ,กบเรานะครับซึ่งถ้าเราเจอนะครับคนเหล่านี้นะครับการที่เราจะสำเร็จในอะตอมีก็ไม่ได้เป็นที่เรื่องยากเกินไปนะครับอย่างที่ช่วงแรกผมบอกไปนะครับว่าคือผมกับภรรยาเนี่ยเราไม่เคยทำเครือข่ายไม่เคยทำธุรกิจขายตรงมาก่อนเลยนะครับซึ่งหลายๆท่านที่นี่นะครับอาจจะมีประสบการณ์ ในเรื่องของการทำธุรกิจขายตรงมา10ปี20ปีหลายท่านทำบริษัทขายตรงมา 10- 20บริษัทนะครับแต่ผมกับภรรยาเราไม่เคยทำธุรกิจแบบนี้มาก,ก่อนแต่เราทั้งสองคนสำเร็จได้เพราะว่าระบบอาตมีครับระบบทำให้เราสามารถที่ประสบความสำเร็จได้นะครับดังนั้นเป้าหมายสำหรับผมเองนะครับสำหรับ ตั้งแต่นี้ต่อไปก็คือว่าผมอยากจะพาพาร์ทเนอร์นะครับให้ประสบความสำเร็จให้เป็นออโตเซลให้มากที่สุดนะครับรวมถึงผมเองก็มีเป้าหมายที่นะครับอยากจะขึ้นในตำแหน่งที่สูงขึ้นไปนะครับนะครับโดยการที่เราก็ต้องหาพาร์ทเนอร์ใหม่ๆไม่ใช่แค่ในประเทศไทยรวมถึงเราต้องหาพาร์ทเนอร์ในต่างประเทศด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็สุดท้ายนี้นะครับผมยังยืนยันว่า อะโทมีนะครับไม่ใช่แค่ทางเผื่อเลือกนะครับแต่เป็นทางรอดจริงๆสำหรับทำการเศรษฐกิจแบบนี้นะครับขอให้เรามีความมีความฝันและก็เป้าหมายเป็นจุดหมายปลายทางของเรานะครับแล้วใช้ระบบนะครับของอะโทมีที่เป็นเครื่องมือและพาหนะแล้วการลงมือทำนะครับเป็นเชื้อเพลิงที่นำเราไปสู่จุดหมายปลายทางของเราขอให้ทุกท่านที่อยู่ที่นี่ ประสบความสําเร็จแล้วก็ขอพระเจ้าที่จะอวยพรทุกๆท่านนะครับขอบคุณมากครับ